สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีหัวข้อที่ดิฉันเชื่อว่าคนรักการวิ่งนี่ต้องหูผึ่งแน่นอน คือเรื่องของการหาแรงขับเคลื่อนที่มันซ่อนอยู่ในตัวเรา เพื่อที่จะวิ่งได้ดีขึ้น เร็วขึ้นแต่ว่าเหนื่อยน้อยลงอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
ใช่เลยครับ ซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยมาจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากครับ เป็นวิดีโอจากช่อง YouTube ของนักวิ่งชาวญี่ปุ่นช่องหนึ่ง ชื่อว่าอุตรัน อุตรัน เอส ยู ไอ คือเขาตั้งชื่อคลิปได้ดึงดูดมากเลยนะว่า ความลึกลับของแรงขับเคลื่อนถูกไขกระจ่างแล้ว กล้ามเนื้อแฮมสตริงพัฒนาขึ้นอย่างผิดปกติ แค่ชื่อก็บอกแล้วครับ ว่าเขาต้องไปเจออะไรเด็ด ๆ มาแน่ ๆ
โอ้โห ชื่อเรียกแขกสุดๆ เลยนะคะเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองแกะรอยการเดินทางของเขาในวิดีโอนี้กันค่ะ ว่าเขาไปค้นพบอะไรทำแบบฝึกหัดแบบไหน ถึงได้เปลี่ยนการวิ่งที่ใช้หัวเข่าที่หลายคนเอ่อรวมถึงตัวดิฉันเองก็อาจจะเผลอใช้อยู่ ให้กลายเป็นการใช้ข้อต่อสะโพก กล้ามเนื้อก้นแล้วก็แฮมสตริงซึ่งมันเหมือนเป็นเครื่องยนต์ วี แปด ของร่างกายเราเลย มาสร้างพลังงานในการวิ่งแทน
พร้อมเลยครับ ผมว่าเรื่องนี้น่าจะเปลี่ยนมุมมองการวิ่งของหลาย ๆ คนไปได้เลยนะ
เอาล่ะค่ะ งั้นขอเริ่มจากปัญหาที่ดิฉันว่านักวิ่งแทบทุกคนต้องเคยเจอ คือวิ่งแล้วเหนื่อยง่าย รู้สึกเหมือนออกแรงไปเยอะมาก แต่ pace ไม่ไปไหนเลย ในวิดีโอเขาก็บอกว่า นี่แหละคืออาการของคนที่วิ่งโดยใช้เข่ากับน่องเป็นหลัก
ประเด็นนี้คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ วิดีโอนี้พยายามจะบอกว่าเราต้องเปลี่ยนแหล่งกำเนิดพลังงานของการวิ่ง จากเดิมที่เราอาจจะคุ้นเคยกับการใช้เข่าดีดตัวไปข้างหน้า หรือว่าใช้ปลายเท้าถีบพื้นแรงๆ มาเป็นการเคลื่อนไหวที่เรียกว่า hip extension หรือการเหยียดข้อต่อสะโพก ซึ่งมันคือการดึงพลังจากกล้ามเนื้อมัดที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็แข็งแรงที่สุดในร่างกายเรา อย่างกล้ามเนื้อก้นหรือ glute กับ hamstring ออกมาใช้นะครับ
พอพูดถึงตรงนี้ในวิดีโอมีการทดสอบหนึ่งที่ดิฉันดูแล้วแบบ เออจริงด้วยมาก ๆ เลยค่ะ เขาให้ลองกระโดดแนวตั้งหรือ vertical jump ง่ายๆเลย แล้วพอเขาลองทำเขาก็บอกว่าเขาเพิ่งมารู้ตัวตอนนั้นเองว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเขาใช้การย่อเข่าเพื่อกระโดดมาตลอด แต่เดี๋ยวนะคะ ดิฉันลองนึกภาพตามแล้วยังงงๆเลยว่า การกระโดดโดยไม่ย่อเข่ามันเป็นยังไง มันคือการเกร็งก้นแล้วดีดตัวขึ้นไปเฉยๆเหรอคะ
คำถามดีมากเลยครับ เพราะนี่คือจุดที่หลายคนจะสับสนเลย คือจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ว่าห้ามงอเข่าเลยนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนลำดับการออกแรง ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราจะผลักของหนัก ๆ อย่างตู้เย็น เราไม่ยืนตรงๆ แล้วใช้แขนดันใช่ไหมครับ
อืม ไม่ค่ะ ต้องย่อตัวก่อน
ใช่ เราจะย่อตัวลงใช้สะโพกกับขาเป็นตัวส่งแรง นี่คือหลักการเดียวกันเลยครับ การกระโดดที่ใช้ hip extension คือการเริ่มสร้างพลังจากการพับและเหยียดข้อต่อสะโพก เหมือนเรากำลังจะดีดสะโพกไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ส่วนเข่ามันจะงอตามธรรมชาติเล็กน้อยเพื่อรับแรง แต่ตัวสร้างพลังหลักไม่ใช่การย่อเหยียดเข่าครับ แต่เป็นการระเบิดพลังจากสะโพก
อ๋อ พอมีภาพตู้เย็นเข้ามาแล้วเข้าใจขึ้นเยอะเลยค่ะ มันคือการใช้แกนกลางลำตัวเป็นตัวส่งแรงนี่เอง ซึ่งพอมาคิดดูแล้วก็น่าแปลกนะคะ ที่เราทำอะไรแบบนี้มาทั้งชีวิต โดยที่ไม่เคยรู้ตัวเลยว่ามันมีวิธีที่ดีกว่านี้อยู่
ใช่ครับ สิ่งนี้มันสะท้อนเรื่องความตระหนักรู้ในร่างกายหรือ body awareness ได้ดีมากเลย คือเราทำสิ่งต่างๆ ตามความเคยชินจนมันเป็นอัตโนมัติไปหมด การทดลองง่ายๆ แบบนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้เราเห็นในสิ่งที่เรามองข้ามไป ซึ่งมันจุดเริ่มต้นของการพัฒนาเลย
จริงเลยค่ะ โอเค พอเขาเห็นปัญหาของตัวเองแล้ว ทีนี้จะฝึกยังไงให้ร่างกายมันเรียนรู้ การใช้สะโพกแบบใหม่นี้ล่ะคะ ในวิดีโอก็มีแบบฝึกหัดให้ดูเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แบบฝึกแรกตรงไปตรงมามากเลย คือการฝึกกระโดดอยู่กับที่ โดยพยายามใช้แค่การเหยียดข้อต่อสะโพกเท่านั้น ซึ่งในวิดีโอจะเห็นเลยนะว่าตอนแรกเขากระโดดแทบไม่ขึ้นเลย เพราะร่างกายมันไม่ชิน มันพยายามจะกลับไปใช้เข่าตลอดเวลา
ดิฉันดูแล้วยังคิดเลยว่า ถ้าเป็นเราคงท้อไปแล้ว มันดูฝืนธรรมชาติช่วงแรก ๆ มากเลยนะคะ มีเทคนิคอะไรที่เขาแนะนำไหมคะ
มีครับ และเป็น keyword ที่สำคัญมากเลย เขาแนะนำให้เราใช้จินตนาการครับ ให้ลองนึกภาพว่าเรากำลังหนีบหรือบดขยี้ลูกวอลนัทไว้ตรงรอยพับข้อต่อสะโพก แล้วจังหวะที่กระโดดคือจังหวะที่เราปล่อยพลังจากการบดขยี้นั้นออกมา การใช้จินตภาพแบบนี้มันช่วยสร้างสิ่งที่เรียกว่า mind muscle connection หรือการเชื่อมโยงระหว่างสมองกับกล้ามเนื้อทำให้ร่างกายเข้าใจได้เร็วขึ้นว่า อ๋อ ต้องเกร็งตรงนี้นะ ต้องออกแรงจากตรงนี้นะ
เทคนิคการใช้จินตนาการนี่น่าสนใจมากค่ะ แล้วเหมือนในวิดีโอจะย้ำเรื่องท่าทางมาก ๆ ด้วยใช่ไหมคะว่าลำตัวต้องตั้งตรงตลอดเวลา
ประเด็นนั้นสำคัญมากเลยครับ เพราะมันคือความแตกต่างระหว่างออกแรงกับออกแรงให้ถูกที่เลย คือหลายคนพอทำท่ายากๆ แล้วจะเผลอใช้กล้ามเนื้อที่แข็งแรงกว่า แต่ผิดหน้าที่เข้ามาชดเชยเสมอ ซึ่งหลังก็เป็นหนึ่งในนั้น ในวิดีโอเขาจะคอยเช็คตัวเองตลอดว่าลำตัวต้องตรง ยืดอกหน้ามองตรง เพราะทันทีที่ลำตัวงอไปข้างหน้า มันแปลว่าเราเริ่มโกงโดยการใช้กล้ามเนื้อหลังช่วยดีดตัวแล้ว ซึ่งก็ผิดวัตถุประสงค์ไปเลย
โอเคค่ะ พอเริ่มกระโดดด้วยสะโพกเป็นแล้ว มันจบแค่นั้นเลยหรือเปล่าคะ หรือมันมีอะไรต้องทำเพิ่มอีก
ยังครับ นั่นแค่ครึ่งทางเอง step ต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือแขนครับ ในวิดีโอเขาค้นพบว่าการเพิ่มการแกว่งแขนเข้ามาประสานกัน มันเปลี่ยนทุกอย่างไปเลย
แต่เดี๋ยวนะคะ การแกว่งแขนมันจะไปช่วยเพิ่มพลังให้สะโพกได้ยังไง สองส่วนนี้มันดูไม่เกี่ยวกันเลยในความรู้สึกดิฉัน
มันคือเรื่องของจังหวะและโซ่การเคลื่อนไหวหรือ kinetic chain ครับ ลองนึกภาพนักกระโดดสูงดูครับ เขาไม่ได้ยืนเอามือแนบลำตัวแล้วกระโดด แต่เขาจะเหวี่ยงแขนขึ้นสุดแรงเพื่อส่งร่างกายขึ้นไป การแกว่งแขนที่ถูกจังหวะกับการเหยียดสะโพก มันจะสร้างโมเมนตัมที่สอดประสานกันทำให้แรงทั้งหมดถูกส่งไปในทิศทางเดียวกันอย่างมีพลัง ผู้พูดในคลิปถึงกับบอกว่า พอทำได้ถูกจังหวะแล้ว เขารู้สึกเหมือนแรงโน้มถ่วงมันเบาลงไปเลย
ดิฉันชอบ moment นั้นในวิดีโอมากเลยค่ะ มันเหมือนเป็น aha moment ที่เขารอคอย คือพอองค์ประกอบทุกอย่างมันเข้าที่ ทั้งการใช้สะโพก ลำตัวตรง แกว่งแขนถูกจังหวะ ตึ้ง เขากระโดดได้สูงขึ้นมากแบบเห็นได้ชัดเลย มันเป็นภาพที่ส่งพลังมากค่ะ
นี่แหละครับ คือกระบวนการเรียนรู้ทักษะของร่างกายที่แท้จริง มันเริ่มจากการแยกส่วนฝึกทีละอย่าง พอทำทีละอย่างคล่องแล้วค่อยเอามารวมกัน สุดท้ายมันก็จะเนียนไปเอง การได้สัมผัสกับความรู้สึกที่ใช่หรือคลิกแบบนี้ไม่แค่ครั้งเดียวเนี่ย ร่างกายและสมองจะจดจำมันไว้ได้ แล้วครั้งต่อไปเราจะทำซ้ำได้ง่ายขึ้นครับ
โอเค การกระโดดอยู่กับที่ก็สุดยอดแล้ว แต่เป้าหมายของเราคือการวิ่ง การเอาไปใช้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าล่ะคะ เขาทำยังไงต่อ
เขาก็เริ่มประยุกต์ท่านี้ให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับ ลักษณะจะคล้ายๆท่า bounding ที่นักวิ่งชอบทำกัน คือการกระโดดวิ่งไปข้างหน้า แต่หัวใจสำคัญคือต้องสร้างแรงผลักจากการเหยียดข้อต่อสะโพกเท่านั้น ไม่ใช่การถีบพื้นด้วยปลายเท้า หรือการก้าวขาไปข้างหน้า
และผลที่ตามมาก็คือกล้ามเนื้อแฮมสตริงที่พัฒนาขึ้นอย่างผิดปกติตามชื่อคลิปเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เขาบอกว่าพอฝึกท่านี้ไปเรื่อยๆ กล้ามเนื้อที่เขารู้สึกเมื่อยล้ามากที่สุดคือสะโพกกับแฮมสตริง ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่ดีมากๆครับ มันพิสูจน์ว่าเขาได้บังคับให้ร่างกายเปลี่ยนไปใช้กล้ามเนื้อมัดหลังเหล่านี้ทำงานเป็นหลักได้สำเร็จแล้ว ตรงข้ามกับนักวิ่งส่วนใหญ่ ที่จะรู้สึกเมื่อยที่กล้ามเนื้อหน้าขาหรือ quadriceps มากกว่า ซึ่งเป็นสัญญาณของการวิ่งที่ใช้เข่าเยอะเกินไป
แล้วเหมือนจะมีอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลย คือการที่เขาสามารถรู้สึกตัวได้ ขณะที่กำลังวิ่งอยู่จริง ๆ ว่าท่าของตัวเองกำลังเพี้ยนไป
ใช่ครับ และนี่อาจจะเป็นพัฒนาการที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ คือการยกระดับจากแค่การทำตามแบบฝึก ไปสู่การเข้าใจอย่างแท้จริง เขายกตัวอย่างว่าเมื่อก่อนเขาวิ่งไปเรื่อยๆ โดยไม่เคยรู้เลยว่าฟอร์มตัวเองเป็นยังไง แต่ตอนนี้พอวิ่งวิ่งไปแล้วรู้สึกว่าแรงตก หรือเริ่มใช้เข่าเยอะเกินไป เขาจะรู้สึกได้ทันทีแล้วบอกตัวเองว่า เฮ้ยท่าไม่ดีแล้ว แล้วก็ปรับแก้ได้เดี๋ยวนั้นเลย ซึ่งมันสุดยอดมาก
แล้วมีเทคนิคง่าย ๆ ในการเช็คตัวเองแบบนี้ไหมคะสำหรับคนทั่วไปที่อาจจะยังไม่ชำนาญขนาดนั้น
ในวิดีโอให้เทคนิคที่ง่ายและดีมากเลยครับ คือให้ลองสังเกตดูว่า หัวเข่าเลยปลายเท้าไปหรือไม่ในจังหวะที่เท้าลงพื้น
อ๋อ
ถ้าเรารู้สึกว่าเข่ามันยื่นไปข้างหน้ามากเกินไป นั่นเป็นสัญญาณว่าเรากำลังกลับไปใช้เข่าวิ่ง และใช้กล้ามเนื้อหน้าขาเบรกตัวเอง วิธีแก้ที่เขาแนะนำก็คือ ให้ลองจินตนาการว่าดึงสะโพกไปด้านหลังเล็กน้อยอยู่เสมอ การทำแบบนี้จะช่วยกระตุ้นให้เรากลับมาใช้สะโพกและแฮมสตริงในการสร้างแรงส่งไปข้างหน้าได้ดีขึ้นครับ
พอเขาฝึกฝนและปรับแก้อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์ที่ได้นี่คือส่วนที่ดิฉันว่าน่าทึ่งที่สุดแล้วค่ะ เขาพบว่ารอบขาหรือ pitch ของเขาลดลง แต่ระยะก้าวหรือ stride กลับยาวขึ้น ตอนแรกที่ได้ยินดิฉันนึกว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ มันสวนทางกับที่เคยได้ยินมาตลอดเลยว่าให้ซอยเท้าถี่ๆเข้าไว้
นี่เป็นประเด็นที่นักวิ่งหลายคนอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนเลยครับ เรามักจะถูกสอนให้ซอยเท้าถี่ๆเพื่อเพิ่ม cadence หรือรอบขา ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แต่เราอาจจะลืมไปว่าถ้าแหล่งพลังงานมันผิด การซอยเท้าถี่ๆก็ไม่ต่างอะไรกับการเร่งเครื่องยนต์เล็กๆ ให้ทำงานหนักขึ้น
อืม
มันคือการเผาพลังงานทิ้งไปเปล่าๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคือการเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้น พอพลังในแต่ละก้าวที่ส่งออกมาจากสะโพกมันมากขึ้น ระยะก้าวหรือ stride มันก็ยาวขึ้นโดยธรรมชาติ ทำให้เขาไม่จำเป็นต้องซอยเท้าถี่เท่าเดิม เพื่อจะวิ่งให้ได้ความเร็วเท่าเดิม หรือเร็วกว่าเดิมด้วยซ้ำ การที่ pitch ลดลงแต่ stride ยาวขึ้น มันคือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดของการวิ่งที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
โอ้โห ชัดเจนเลยค่ะ พออธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพเลย แล้วมันก็ตรงกับความรู้สึกของเขาเป๊ะๆเลยด้วย เขาเล่าว่าตอนเนี้ยเขารู้สึกเหมือนกำลังจ็อกกิ้ง ทั้งๆที่วิ่งด้วย pace สามจุดสี่ศูนย์ นาทีต่อกิโลเมตร
ใช่ครับ
ซึ่งสำหรับคนวิ่งนั่นคือ pace ที่เร็วมากนะคะ การที่เขารู้สึกสบายๆ เหมือนวิ่งเหยาะๆที่ pace ขนาดนั้นได้ แสดงว่าร่างกายเขามันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นมากจริง ๆ ยังมีพลังงานเหลือเฟือเลย
และนี่คืออีกหนึ่งนัยยะสำคัญครับ เทคนิคนี้ไม่ได้มีประโยชน์แค่กับการวิ่งเร็วระยะสั้น แต่มันส่งผลดีอย่างมหาศาลต่อการวิ่งระยะไกลอย่าง Half Marathon หรือ Full Marathon เลย เพราะหัวใจของการวิ่งระยะไกลคือ การประหยัดพลังงานให้ได้มากที่สุด การเปลี่ยนมาใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่อย่างก้นและ hamstring ซึ่งมีความทนทานสูงมาก มันจะช่วยลดภาระของกล้ามเนื้อมัดเล็กอย่างน่องหรือหน้าขาทำให้เราวิ่งได้ไกลขึ้น นานขึ้น โดยที่ยังคงรักษาฟอร์มการวิ่งที่ดีไว้ได้จนถึงเส้นชัย
ฟังแล้วเหมือนเป็นการปลดล็อกศักยภาพการวิ่งที่ซ่อนอยู่จริง ๆ นะคะ สรุปแล้วแก่นสำคัญที่สุดจากการเจาะลึกในครั้งนี้ก็คือ การเปลี่ยนโฟกัสในการออกแรงวิ่ง จากหัวเข่าที่เหมือนเป็นเครื่องยนต์เล็ก มาเป็นการใช้การเหยียดข้อต่อสะโพก เพื่อดึงพลังจากเครื่องยนต์ใหญ่อย่างกล้ามเนื้อก้นและ hamstring มาใช้ให้เต็มที่ ซึ่งมันเปลี่ยนการวิ่งของเราให้ทรงพลังและมีประสิทธิภาพขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ
ถูกต้องเลยครับ และคำแนะนำสู่การปฏิบัติที่สำคัญมาก ๆ จากในวิดีโอก็คือ เขาแนะนำว่าควรจะทำแบบฝึกหัดกระโดดเหล่านี้เป็นประจำก่อนการวิ่ง ไม่ว่าจะจ็อกกิ้งเบา ๆ หรือลงคอร์สซ้อมจริงก็ตาม เพื่อเป็นการปลุกหรือกระตุ้น ให้กล้ามเนื้อเหล่านี้ตื่นตัว และพร้อมที่จะทำงานอย่างถูกต้อง พอเราเริ่มวิ่ง ร่างกายก็จะจดจำการเคลื่อนไหวนี้ และนำไปใช้ได้ง่ายขึ้น เหมือนเป็นการตั้งโปรแกรมให้ร่างกายก่อนออกสตาร์ทครับ
เป็นคำแนะนำที่ดีมาก ๆ ค่ะ เหมือนการ warm up ที่ตรงจุดสุด ๆ เอาละค่ะ ก่อนจะจากกันไป มีประเด็นหนึ่งจากวิดีโอนี้ที่ดิฉันว่ามันน่าสนใจและเอาไปปรับใช้กับเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตได้ด้วย มีช่วงหนึ่งที่ผู้พูดในวิดีโอบอกว่า เมื่อก่อนผมวิ่งไปตามทางของตัวเอง และไม่สามารถมองตัวเองได้อย่างเป็นกลาง คำพูดนี้มันโดนใจดิฉันมากเลยค่ะ มันทำให้ฉุกคิดขึ้นมาว่า บ่อยแค่ไหนที่การพัฒนาทักษะต่างๆ ของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การใช้ชีวิต หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ มันไม่ได้ติดขัดที่ความพยายามหรือชั่วโมงบินของเราเลย แต่ดันไปติดอยู่ที่การขาดความตระหนักรู้ในตัวเองอย่างเป็นกลางนี่แหละ แล้วเราจะสร้างกระจกบานนั้นขึ้นมาเพื่อส่องดูตัวเองในด้านอื่น ๆ ของชีวิตได้อย่างไร นี่เป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ